นายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายวิชาการพร้อมด้วยนายธนพลสงวนตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สองนายชัยประเสริฐเนตรอนงค์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำปางและคณะผู้ศึกษาเดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลองอำเภองาวจังหวัดลำปางเพื่อประชุมร่วมกับนางสาวสุมาลัยนวลศรีปลัดอำเภองาวและนายประหยัดสุวรรณโนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลองพร้อมด้วยแกนนำและผู้แทนชาวบ้านในพื้นที่ได้เข้ารับฟังในการติดตามความก้าวหน้าในงานศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำงาวที่มีแผนจะสร้างขึ้นในพื้นที่ตำบลบ้านหลองอำเภองาวจังหวัดลำปางโดยโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำงาวเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นายอดิศักดิ์ศักดิ์นภารัตน์สมาชิกสภาจังหวัดลำปางเขตอำเภองาวได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่งาวในพื้นที่ตำบลบ้านร้องอำเภองาวซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ขออนุญาตเท้าความเป็นมาสักเล็กน้อยนะครับเป็นโครงการที่ทางพี่น้องสมาชิกสภาเทศบาลของน้ำงาวเนี่ยได้ทูลเกล้าถวายฎีกากับรัชกาลที่เก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผ่านมา ยี่สิบหก ปี วันนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมโดยที่ท่านองค์พลากรสุวรรณรัตน์ท่านองคมนตรีนะครับท่านได้มาให้ข้อแนะนำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงมีแนวพระดำริก็คือสืบสานรักษาต่อยอดโครงการของรัชกาลที่เก้าต่อเนื่องรัชกาลที่สิบให้สำเร็จเพื่อยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับอ่างเก็บน้ำน้ำงาวนี้นะครับประโยชน์ที่จะได้รับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าประสบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งมาอย่างต่อเนื่องก็คือ ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมานะครับโครงการยังไม่เกิดพี่น้องประชาชนประสบปัญหาแสนสาหัสนะครับเราจะเห็นเลยว่าเมื่อกี้พี่น้องประชาชนบอกว่าอยากให้มาสร้างเร็วๆเพราะว่าหน้าแล้งไม่มีน้ำที่จะทำการเพาะปลูกหน้าฝนบางปีก็มีน้ำบางปีก็ไม่มีน้ำนะครับนี่คือปัญหาหลักที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำที่จะสร้างได้นี้นะครับตรงนี้เราก็ต้องมาคุยพี่น้องประชาชนวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับก็คิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อาจจะดำเนินการรัฐบาลอาจจะให้งบประมาณในการมาก่อสร้างได้ หกหก หกเจ็ด หกสิบแปด ก็คิดว่าประมาณ สาม ปีนะครับก็จะมีน้ำเก็บอยู่ในอ่างก็จะใช้ประโยชน์ได้ครับ